นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยเจ็ดหัวหน้าพรรคการเมืองแถลงข่าวหลังการประชุมร่วมกันเป็นนัดแรกที่พรรคประชาชาติว่าที่ประชุมมีมติร่วมกันในการจัดตั้งคณะทำงานช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลที่ประกอบด้วยบุคลากรจากทุกพรรคการเมืองโดยมีนายพิธาเป็นประธานจะมีการประชุมครั้งต่อไป หก มิถุนายนที่พรรคเพื่อไทยทั้งนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบให้ตั้งคณะทำงานใหม่ขึ้นมาอีกเจ็ดคณะเช่นคณะทำงานด้านค่าไฟฟ้าน้ำมันดีเซลและพลังงานคณะทำงานด้านภัยแล้งและเอลนิโยที่จะหาทางออกร่วมกันแก้ปัญหาของประเทศก่อนจะกลั่นกรองมาเป็นนโยบายร่วมกันเพื่อแถลงต่อรัฐสภาและยืนยันว่าตอนนี้การทำงานเป็นไปได้ด้วยดีรักสามัคคีกันทั้งนี้ส่วนการจัดสรรตำแหน่งคณะรัฐมนตรีในพรรคร่วมรัฐบาลนั้นนายพิธายืนยันว่าจะเกิดขึ้นหลังจากตั้งรัฐบาลเสร็จแล้วส่วนตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลจะพิจารณาร่วมกันยืนยันเรื่องนี้ไม่ใช่อุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาลและหวังว่ากกต.จะใช้เวลาไม่นานในการรับรองสสเพื่อเร่งให้เราเข้าไปทำงานแก้ไขปัญหาประเทศ